สวัสดีค่ะวันนี้เจอกับช่องแล้วแต่ได้อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่เพนพามาสปรึยเอ้ยไม่ใช่
คืออะไร
ไม่ได้เอ้า
คืออะไร
มาทางนี้ดีกว่ามาตอนนี้เราอยู่กับบักพาร์ทนะคะ บักพาร์ทของเรานั่นเองบักพาร์ทชื่อเด็กชายอะไรครับ
ที่โดนสาวชมเมื่อกี้
ที่โดนสาวชมเมื่อกี้เหรอไหนมองกล้องหน่อยสิโดนสาวชมเมื่อกี้มาจากไหน
สาวคิด
โดนสาวกรี๊ดเหรอกรี๊ดแล้วเว้ย
ก็มันหล่อ
ก็มันหล่อเดินขึ้นแล้ววะเนี่ย อยู่กับพาร์ทนะคะ วันนี้พาร์ทพามาเล่นอะไร
โฮมสไตล์
โฮมสเตย์ แล้วคืนก็อาจะอาจะจ้า
ก็โฮมสไตล์
วันนี้พาร์ทก็พาเพื่อนมาเล่นน้ำแล้วก็พาอาปามาเล่นน้ำด้วยอันนี้เป็นอาของ พาร์เตอร์บักพาร์ทนะคะชื่ออาปา ใครสนใจก็ติดต่อทักแชทเรียนมาได้เดี๋ยวติดต่อให้ ขายกันเองแล้วทีนี้
ตายกันเอง
แล้วก็น้องปายนะคะเป็นน้องพี่โอมเหมือนกัน ชื่อ
อุ้ยตายกู
ใครใจสนใจก็ทักแชทมาเลยพี่แพนขายหมดสองคนนี้
อุ้ยกูตาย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  ตายเบิด
แล้วก็สนใจพี่แพนก็ทักแชทมาได้เหมือนกัน
ไป ภูมิกระโดดแรกลูก
เดี๋ยว
เขียนให้ถึงขอบสระแล้วอ่ะใครพร้อมไปเลย ได้อย่างสวยครับผม พาสอนภูมิลังกาหน้าหน่อย
ฮะ
ลังกาหน้าหน่อยแล้วก็สอนภูมิด้วยการหายใจไว้ก่อนน้ำจะได้ไม่เข้าคอเข้าจมูก
หนูมุดน้ำ
มาขึ้นมาก่อนสอนวิธีภูมิอันนี้ก็เป็นพี่โอมสายชิวนะคะ
เขารู้อยู่
เป็นเพื่อนบ้านของพี่แพนเองใครสนใจก็ติดต่อมาได้
ใช่
เอาโชว์กล้ามดักแล้วครับใครกล้าเล่นสไลเดอร์ไหมมีใครกล้าเล่นไหม
ลูกก็แต่น้ำมันไม่นี่นะฉีดน้ำให้หนูก่อน
ได้เลยมาตามพี่แพนมาทางนี้ค่ะทุกคนมาดูบักพาร์ทกับ เพื่อนแล้วก็ครอบครัวเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน
ตายแล้วพี่
จมแล้วตายแล้วได้ผัวไหมเย้
เอาไม่ขึ้นมาจริงๆเนี่ยเอามาละ
เอ้าขึ้นมาเฉยโอเสียใจโอ
อะไร อ้าวโดนผิดแล้ว ผิดพลาดตรงไหน
เสียใจนึกว่าตายแล้วจะได้ผัวใหม่ไม่ได้สับ โอ้พาดว่ายน้ำเป็นว่ายน้ำเป็นเฉยเลย
จดกันจดเลยนะ
ไอ้ยา
มีตดในน้ำด้วย
พี่ตดในน้ำก่อนมาเลยมาเลยสองคนนี้มาสไลเดอร์ก่อนนะ โอเคค่ะนี่ก็จะพาพาขึ้นไปสไลเดอร์น้องภูมิเล่นไหม
ไม่อยากเล่นกันตัวน้ำ
เองไม่กล้าหรือเปล่าไม่กล้าโอเคตอบตรงๆไม่กล้านะคะ
สไลเดอร์เล็ก
ไป
โอ้โหอะไรเนี่ย
ตักน้ำ
คอยดูนะว่าบักพาร์ทมันจะสไลเดอร์ได้ไหมนะ สูงมากนะคะเป็นเด็กน้อยคนแรกที่ ไม่กล้าใช่ไหมเดี๋ยวโอ้โหไม่กล้าชัวร์
เลย
บาสมันไม่น่ากลัวหรอก
เลย
ลองดูลองดู
ได้วะ
อย่าเพิ่งเอาน้ำลงโอม
สั
กลัวปลารออยู่
กครั้งแล้วจะติดใจ
ขึ้นไปนั่งตรงนี้ก่อน
พี่ต้องจับมันไว้เดี๋ยว
เดี๋ยวจับมือ
จับไว้ก่อนนะจับไว้ก่อน
ขาหนูลื่นดิ
ยังไม่เล่นก็เอายื่นค้างตรงไป เขาก็จับมันไปแล้ว
ไปเลย
ไม่อย่าลืมกั้นหายใจตอนลงไปนะ
แม่เอานอนลงก่อน รอ
เออ
เอามือกอดอก
ตอนนั้นมาถ่ายตรงนี้ดิ
เอามือกอดอกไว้เอามือห้ามมือจับมือกอดอก
เอามือกอดเอาไว้นะคะ
เอามือปิดจมูก
ไม่ให้มันไหลเบาๆนั่นแหละ เนี่ยอย่าเพิ่งปิดลูกตอนใกล้หนูมาใกล้
ปล่อยโลดพี่
ไปเลยไปเลย
จะปิดเลย
หนึ่งสองไปเลย
โอ้โห เก่งมาก
เฮ้ย
โอ้ เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลยครับเอาไปเลยดูพี่โอมก่อน ตอนที่พี่แพนถ่ายตอนอยู่ฝั่งนู้นนะทุกคนมุมนู้นนะคะ มันรู้สึกว่ามันก็ธรรมดาเนาะ
แรง
แต่พอพี่แพนมาดูมุมนี้ตอนที่มันไหลลงไปเนาะ
พี่ต้องลอง
เดี๋ยว
พี่ต้องลอง บิกินี่ไงให้คนดู
กล้าใส่บิกินี่อยู่แต่ไม่กล้าลงอันนี้อนุจับให้พี่นับจับไว้ก่อนขึ้นไป
จับไว้
จับไว้ก่อน
เออกล้าวะ ปิดจมูกเลยปิดจมูกอย่าลืมปิดจมูกน้อยเลย
ปิดจมูกปิดจมูก
อ่า
หนึ่งสองไป
โอ้ย เก่งอ่ะ
เป็นไรครับพี่อะไรช่วย
มีอะไรเลย
โอ้โหไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยครับ
ถูกไหม
สูงมากเลยอู้เก่งแต่ก็จะประมาณนี้นะคะครั้งแรกทุกคนก็ต้องเสียวทั้งนั้นแหละมา
ช่วยครับมาช่วยท่าน เดี๋ยวเอา
ครั้งแรกก็คือต้องเสียวทั้งนั้นแหละเหมือนพี่แพนยังไม่มีครั้งแรกก็ยังไม่กล้าลงนะคะก็ก่อนที่รอน้องๆเล่นน้ำนะคะพี่แพนก็พาชมบรรยากาศนะคะ
ไอ้เนี่ยเอาปลาเอาหม้อมาด้วย
ยอด
สวยเหมือนเดิม
สวยเหมือนเดิม
พี่อะ
แล้ว
<laughs> อย่ามาแค่นี้ดีใจ
จำหนูด้วย
อ่ะจับหนูด้วยพี่แพ้จับดิ
โอ้ สุดยอดเลย พี่แพนไม่กล้าดิลูก
จับชูชีพไว้พี่จับไปเลยนะ
จับ
เอานะ
ถ้าพร้อมแล้วบอกนะครับ
พร้อมเลย
ล็อกพี่ไม่ต้องล็อก
โอ้โห โอ้โหสุดยอดมากเลยน้ำไม่เข้าจมูกด้วยนะเด็กน้อยมันแป๊บเดียวเนาะมันลงได้นะคะ
เมื่อย
สุดยอดเลยบรรยากาศตรงนี้แบบโคตรสุดยอดเลย
เดินขึ้นมาแค่นี้เมื่อย
เอาน้องปลาสไลเดอร์ลงไปน้องปลาไปเลยดูรอบๆฝั่งนี้ให้ดูฝั่งนี้ก่อนนู้นยังสวย สวยมากเลย เป็นวิวที่ดีมากเดี๋ยวพี่แพนจะทำอีกอันนึงเอาแบบนี้แหละ อันนี้เป็นสไลเดอร์นะแต่ว่าจะเอาทำอีกอันนึงเป็นนั่งอะนั่งเล่น
นั่งชิว
นั่งชมวิวเนาะนั่งชมวิวนั่งกินเนื้อย่างอะไรเงี้ยเราสั่งเนื้อย่างมากินนะน้องปลาแม่บนนี้เนาะโคตรสุดเลย
เมื่อย ใช่ค่ะ เมื่อย
นั่งได้สองคนนะคะจำกัด อ่ะไปเล่นน้ำต่อกันเรา
นอนที่ขา เอามือปิดจมูกใส่ทั้งสองมือเลยกอดอกไว้เลย
ไม่ต้องจับพี่
ห้ามจับขอบด้วยห้ามจับขอบนอนมาเลยนอน
ไปห้ามจับคอมือข้างนึงปิดจมูกไว้
หนึ่ง
ปิดจมูก
เอามือข้างนึงปิดไว้
สองสาม
ปิดจมูก
โอ้ สุดยอดทุกคน แสดงว่าน้ำเข้าจมูกแน่เลยดิ ใช่ไหม เอาตามน้องปลาไป
มือมาแล้วพูดไป
พี่ขอเป็นคนดูนะทุกคนนะรู้สึกว่ามันกว่าเพื่อนนะแต่ว่าไม่ได้เล่น
อาพัด มาแล้ว
ไปใกล้พอ กล้าไหมกล้าเห็นไหม
อันนี้ก็สังเกตพี่ปลานะคะจะชอบโชว์ของเกงใน
ดูกับกางเกงในก่อนมาแรก
โอ้โห
เต็มสไลเดอร์นะคะทุกคนเต็มสไลเดอร์
เตรียมสไลเดอร์
นอนห้ามจับมึง
แล้วนี้ก็จะพี่ปาจะช่างช่องใหม่แล้วนะคะทุกคนก็เป็นคุณหมีพาเที่ยวกิน
เดี๋ยว
Okay.
เดี๋ยว
ก็ฝากช่องพี่ปาด้วยนะคะ
ถ้ากินขาดแล้วเนี่ย ไปเถอะพี่
ตากินขาดแล้ว
เดี๋ยว
เล็ก
ทำไมน้องปลาลงแล้วมันเอียงวะ ทำไมคนอื่นลง
หนักเกิน หนักเกิน
เร็วปิดจมูกนอนห้ามจับขอบ
เร็วๆพัดต่อทีแล้ว
มาเลยห้ามจับขอบมาเลย
ตาบู
นึกว่าแอดมินต้น
สวยกับเพื่อนน้องพัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะปู่ยังปูตรงนี้ไม่หมด
จับหนูด้วยจับ
ครับจับอยู่ครับ
จับขอบแล้ว
เสร็จพึ่งนะ
โอเคพร้อมแล้วบอกนะ
จับหนูจับ อย่า
ก็พร้อมแล้วบอกนะครับถ้าพร้อมก็บอกเลย
มาสู้ๆมาเตอร์
โอ้ยตา ไอ้พาร์ท5 รอบแล้วนะคะทุกคนสุดยอดมากรอบนอกคือสวยมากๆคือเหมาะ ไม่ว่าจะเป็นคนชอบจิบกาแฟนะคะจิบเบียร์เย็นๆกินโค้กกินหมูย่างก็คือตรงนี้คือเหมาะมากให้มันเสร็จเรียบร้อยนั่นแหละที่แพนมาดูดูลืมให้ดูมุมฝั่งทางนู้นฝั่งทางนู้นอันนี้ต้นมะพร้าวยังไม่ได้เอานี่อู้สวยอ่ะ สวยมากไปเดี๋ยวพี่แพนพาลงไปชมอยู่ข้างล่างค่ะทุกคนไป
เฮ้ยทำไมวันนี้กูรู้สึกอยากกินข้าวหลามวะ แหม มึงอยากกินข้าวหลามหรือว่ามึงอยากไปหาน้องเขาวะ กูอยากกินข้าวหลามจริงๆแน่กูรู้นะมึงคิดอะไร
โอเคค่ะอันนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะคะมุมนี้ก็จะเป็นมุมนั่งดูแบบชิวๆนะคะอันนี้จากข้างล่างใครอยากนั่งเล่นข้างบนก็จะเป็นข้างบนข้างบนเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูก่อน ข้างบนก็จะทำเป็นตะข่ายตะข่ายที่เป็นลวดอ่ะ กันตกอยู่นะคะตอนนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยมันจะมีรูๆอ่ะเดี๋ยวมันจะตก เรารอดูพาร์ทเล่นน้ำนะคะน้องภูมิไม่กล้าลงไปทางนู้นแล้วนะคะน้องยังกั้นหายใจยังไม่เป็นน่าจะไม่ได้กลัวความสูงหรอกน่าจะแบบว่ายังกั้นหายใจไม่เป็นเพราะเมื่อกี้ลงมาแล้วน้ำมันเข้าจมูกเนาะตอนเมื่อกี้ ดูพาร์ทเล่นค่ะทุกคน ไปแล้วตัวเล็กๆเริ่มมืดแล้วมองไม่เห็นแล้วแสงหมดแล้วนะคะ
จับไว้ก่อนจับไว้ไปจับที่น้ำก่อน
ตัวน้อยๆลงมาแล้วนะทุกคนกำลังแล้วกำลังแล้วกำลังแล้ว
แล้วเราก็จับหนู
ลืมปิดจมูกนะ โอ้โห อันนี้จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ
ชื่อปุ๊บ
ถ้าเอาหลังลงมันจะกระจายแรงๆเนาะเอาขาลงจื้อมันก็ลงไปนี่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแสงจันทร์อยู่ใต้น้ำนะคะตรงนี้ นี่ แต่อันนี้เป็นไฟนะคะไม่ใช่แสงจันทร์แต่ถ้าตอนคืนเราจะเห็นแสงจันทร์อยู่ใต้น้ำเพราะน้ำมันใสนะคะมุมสวยๆนี่เร็ว
เฮ้ย หัวสัก
หัวสักเจ็บไหม
หัวโดนดินไหมล่ะ อ๋อเหรอ
เอา
เอาเล่นๆเดี๋ยวไปแพนถ่ายอินเสิร์ต
กระเทย
เออ พลังคือเต่า
พลัง
โอเคค่ะ อันนี้ก็เล่นน้ำกันเสร็จแล้วนะคะ พี่แพนก็พามากินข้าวนะคะหิวข้าวมากๆเลยพากันเหนื่อย ก็พากันมากินข้าวหมดเลยสั่ง
มันเดินมันเดิน
เรียบร้อยแล้วพักกินอะไรกะเพรา กะเพราไม่ใส่พริกใช่ไหม
ใช่
คุณใส่พริกเหรอ
เออ
เองกล้าใส่พริกไหม
กะ
กล้าใช่ไหม
แม่ผมมันกินได้เลย
แล้วเองล่ะเอาไม่ใส่พริกเนาะโอเคค่ะ
ไม่แม่ผมมันกินเลย
กินให้ดูหน่อยสิอันนี้พริกกี่เม็ดเนี่ย
ร้อนยังไม่มีเพียง
อันนี้พริกใช่ไหม
อ้าวร้อน
คนร้อน
ไม่ร้อนเลย ทำมือดิไม่
โอ้
เฮ้ยอะไร
อย่า เอาปิดคลิปให้แพนสิปิดคลิปให้แพนสิ พูดว่าอะไรอ่ะ
เอาไม่พูด
เอ็งปิดได้ไหมเหรอ ว้าวจะก็พูดอะไรหรอกเว้ยเอาวันนี้แม่แพนถามก่อนว่าวันนี้มาเล่นน้ำสนุกไหมครับ สนุกไหม
สนุก
สนุกเอาพูดดีๆสิลูกสนุกไหม
อยู่
อ๋อเคี้ยวอยู่เอามาพูดมานี่เร็วสนุกไหมมาเล่นน้ำวันนี้ มาเองมาตรงไฟนี่มันไม่มองไม่เห็นเลย สนุกไหมวันนี้สนุกไหม ให้พูดมีปากพูด
สนุก
สนุกครับบอกสิ
สนุกครับ
สนุกครับพาก็สนุกใช่ไหมวันหลังเรามาเล่นใหม่อีกเนาะ
เอาเลย
โอเควันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน
ผมว่า
ยื้อว่าอย่างสวยเอาไหว้เป็นไหมเองไหนใครไหว้สวยกว่ากันเนาะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
แล้ว